เท่านี้ครับ
ก็คิดว่าฝาละห้าบาทอะค่ะ เพราะว่าใบชะครามก็ไม่ใช่พืชที่หายาก
สามารถทางนี้มีทางนู้นก็คงมี
ใช่
ผมไม่รู้จะเลือกอะไรเหตุผลพอๆกันน่ะเนาะ
ขายดีดีดี จะรับไปเลยเท่าไรจะใส่ถุงให้ทันที ขายดีมันตลาดแตก
เราจะสรรหาคำพูดอะไร ไปพูดกับตลาดนี้ดี ไม่มีมีแต่ยกย่องว่าเป็นแชมป์ต่อไปเก้าสมัย เอาปรบมือให้กับนะตลาดเกษตรกรจังหวัดลพบุรีลงมาเลยค่ะลงมาค่ะนะปรบมือให้ด้วยแล้วก็ไปอุดหนุนนะไปเยี่ยมชมไปดูต้นไม้ขอบคุณไปด้วยนะคะ ลุ้นพวกนี้สิบสมัยหรือไม่ได้ไม่ได้ ได้ไม่ได้ เชียร์เลยใช่ไหมเชียร์พรุ่งนี้ครับว่าจะเกิดเหตุอะไรขึ้นพรุ่งนี้ครับปัญญาตลาดแตกสวัสดีคร
ขายัดีดีดี
บ
จะรับไปเลยเท่าไรจะใส่ถุงให้ทันที ขายดี
โอ้โหตลาดวัดใหม่ปิ่นเกลียวนครปฐมถล่มคู่แข่งแล้วก็คว้าแชมป์สมัยที่เก้าได้สำเร็จอีกแค่สมัยเดียวเท่านั้นนะครับพวกเขาจะพิชิตแจ็คพอตแตกได้หรือไม่ไปตามเชียร์กันต่อพรุ่งนี้นะครับ
วัดใหม่ปิ่นเกลียวนครปฐม
พวกเขาทำปรากฏการณ์แจกตลาดแตกอีกครั้ง
จะรับอย่างนี้แหละโอ้โหมาเลยค่ะ หมดยังไปขนมาทั้งบริษัทเลย รับไปครึ่งล้านเลยนะครับห้าแสนหนึ่งพัน
ยังไม่พอยังลุ้นแจ็คพอตเงินแสน
จะเป็นแชมป์สิบสมัยรับแสนหนึ่งจบอย่างไรครับเท่านี้ครับ
พวกเขาจะทำแจ็คพอตแตกหรือไม่ลุ้นกันทั่วประเทศจันทร์ถึงศุกร์หนึ่งทุ่มตรงเชียร์ไปพร้อมกันนะครับ